สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเจาะหุ้นตัว GFPT กันนะครับ GFPT ก็ธุรกิจหลักๆก็คือเป็น feed farm food เนาะก็จะมีทั้งอาหารสัตว์นะครับทำตัวฟาร์มเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็ food ก็คือเป็นตัวอาหารแปรรูปนะครับ รายได้หลักๆของ GFPT เนี่ยก็คือมาจากตัว ขายอาหารแปรรูปนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีทั้งในประเทศนะครับ แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ ประเทศที่ส่งออกหลักๆ ก็จะเป็นพวกญี่ปุ่น จีน ยุโรปนะครับ ก็คือเป็นตลาดหลักๆนะครับของตัวการส่งออกไก่ของไทยนั่นเองนะ แล้วตัวนี้มันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ ก็ต้องเรียกว่าถ้าใครไปตลาดก็จะเห็นว่าช่วงนี้ข้าวของแบบแพงมากเลยนะครับ เงินเฟ้อก็แบบขึ้นไป 7-8% เนาะ อันนี้แหละนะครับก็คือเป็นความน่าสนใจ เพราะว่าตัว GFPT เนี่ย เขาสามารถที่จะขึ้นราคานะครับ ขึ้นมาได้นะครับ เพราะนั้นแสดงว่าในตัวราคาขายก็ขึ้นมาแหละ ในเรื่องของไตรมาสหนึ่งเราก็เห็นภาพชัดเลยว่าตัวกำไรของ GFPT เนี่ยมีการก้าวกระโดดขึ้นมานะครับ เพราะว่า ตัว ราคานะครับเพิ่มทั้งราคาแล้วก็ปริมาณ ปริมาณเพิ่มจากไหนก็คือเพิ่มจากการเปิดเมืองซะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าพอเปิดเมืองปุ๊บเนี่ยมันก็มีความต้องการนะครับในการบริโภคมากขึ้น แต่ถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกนะครับ การบริโภคก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังสำหรับตัว GFPT เนี่ย ก็คือ ช่วงไตรมาส2เนี่ยเราเริ่มเห็นภาพแล้วว่าตัวราคาอาหารสัตว์นะครับ โดยเฉพาะพวกข้าวโพดแล้วก็กากถั่วเหลืองเนี่ย ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังว่าเอ๊ะไตรมาส2เนี่ยตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมันจะบางลงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าตัวปัจจัยสนับสนุนนะครับก็จะมีทั้งการขึ้นราคา การ เปิดเมืองที่การบริโภคมากขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นในไตรมาส2กันนะครับแต่ว่าสุดท้ายหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งแหละนะครับที่ได้รับประโยชน์นะครับ ก็ต้องเรียกว่า อันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ คอร์สนะฮะเจาะหุ้นไตรมาส3แล้วก็หาหุ้นช่วงปลายปีนะโดยเราเนี่ยจะพาสรุปเลยนะครับ ทั้ง ภาพรวมของ Fundamental แล้วก็ Technical เป็นยังไงนะครับ โดยตลอด 2 วันเนี่ยเราก็เชื่อว่าคนที่เรียนไปแล้วเนาะก็น่าจะสามารถหาหุ้นได้เองนะครับ โดยไม่ใช่แค่การสอนเนี่ยไม่ใช่มีแค่ผมเนาะแต่ว่าเป็นทีมงานอาจารย์labhoonทั้ง 3 คนเลยทั้งผมอาจารย์แม่แล้วก็อาจารย์รักนะครับช่วยกัน ก็ต้องเรียกว่าถ้าเกิด สมัครนะครับในวันที่ 18 เนี่ยนะครับก็ได้รับราคาพิเศษเลย 13,900 นะจาก 15,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ทักไลน์กันมานะครับที่ line@labhoon.com เนาะ ไลน์หุ้น line @labhoon นะครับ ก็ต้องมีแอดด้วยนะครับ อย่าลืม โอเค แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ